ได้มา test ในช่วงเวลานี้ดี เพราะว่าตอนนี้ กำลังจะมืดละ ซึ่งถ้ามืดเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนว่า อาการจอเขียวมีมากน้อยแค่ไหน ซึ่งวิธีเช็คมี 3 วิธี วิธีที่ทุกคนเช็คแล้วจะต้องเจอปัญหาก็คือการดู YouTube โดยเปิดลิงก์ ที่เขาแชร์กัน แล้วไล่ดู ยังไงก็เจอนะ ไม่มากก็น้อย ผมจะดู YouTube ว่ามันจอเขียวไหม ถ้าดู YouTube แล้วเป็นปกติ ไม่รู้สึกว่าสีเขียวรำคาญใจเนี่ย ผมก็จะไม่สนใจว่าการ test โดยใช้คลิป เพื่อทดสอบจอเขียวเนี่ย ผลมันออกมาจะเป็นยังไง ซึ่งในตอนนี้ดู YouTube เนี่ย พอเข้ามาในหน้านี้ ที่มันไม่ใช่ หน้าตอนโหลดเนี่ยนะ มันก็ไม่เห็นสีเขียวนะ เดี๋ยวลองปรับ Auto Brightness เนี่ย ไม่ว่าจะ สูงสุด หรือว่าต่ำสุด ก็ไม่เห็น นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะ ไม่เคลมถ้าสมมติมันไม่มีผลกับการเล่น เดี๋ยวลองไปดูซิว่า พอถึงหน้า test เนี่ย มันจะเป็นยังไง นะ ซึ่งการ test เนี่ย เข้าไปในคลิปนั้นเสร็จปุ๊บ ปรับ Auto Brightness ให้เป็น Off แล้วก็เปิดตรงนี้สว่างสุด ซึ่งผมบอกเลยว่า ผมจะไม่มองหน้าจอตรงๆ ตอนนี้ผมมองผ่านมือถือ ไม่งั้นตาผมอาจจะบอดได้ นะ การมองในที่แสงสว่าง จากจอเนี่ย เข้าตาตรงๆแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่อง โอเค มาดูกัน อันนี้ดูผ่านหน้าจอมือถือผมนะ ซึ่ง ถ้ามันจะเกิด เป็นสีเขียวขึ้นมาเนี่ย โดยส่วนใหญ่มันจะเกิดที่ระดับ 14 14 14 เป็นต้นไป แล้วก็คนที่เจอคนแรกที่เอามาโพสต์เรื่องอาการจอเขียวในไทยนะ เขาบอกว่า พอเอาไปต่อกับหน้าจอทีวี ปรากฏว่ามันเจอจอเขียวเหมือนกัน ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นที่เฟิร์มแวร์ เป็นที่ซอฟต์แวร์มากกว่านะ ไม่น่าจะเป็นที่ฮาร์ดแวร์ แต่บางคนก็บอกว่ามันเป็นที่ฮาร์ดแวร์ นะ แล้วก็ไอ้ที่งี่เง่าสุดเนี่ยคือ มาด่าผม นะ คือเหมือนกับว่าผมโง่บอกว่าเนี่ย ถ้าสมมติว่าไม่เคลมเนี่ยมันจะบานปลายเข้าใจไหมคุณเข้าใจหรือเปล่าเลย คือใช้คำพูดแบบน่าโดนยิงทิ้งมากนะไอเด็กเมื่อวันซืนเนี่ยระวังปากไว้ด้วย รู้ไหมว่าผมเนี่ย เป็นเจ้าแห่ง defect เป็นเจ้าแห่ง gadget นะเปิดกล่องแกะกล่องมาแม่งไม่รู้กี่พันกี่หมื่นอย่างในชีวิตและเจอ defect ทุกอย่างผ่านมามากมาย เจอเลย15เนี่ยระดับที่15เป็นขีดตรงด้านนี้เมื่อกี้นะ โอเค16ไม่เจอแต่เมื่อกี้15ผ่านมาเจอ ซึ่ง ผมรู้ว่าระดับไหนที่มันอยู่ในขั้นที่เรารับได้ นะ แล้วผมบอกเลยว่าหน้าจอที่ดูอยู่ตอนนี้จากมือถือกับหน้าจอของจริงไม่เหมือนกันนะไอ้เมื่อกี้15ขึ้นตรงนี้ชัดเจน แล้วเมื่อกี้พอดูจากหน้าจอมือถือเนี่ยมันมีตัวเลขอะไรไม่รู้16หรือ17ไม่รู้ที่มันเขียวขึ้นมาแต่หน้าจอจริงๆไม่เขียว นะ เพราะฉะนั้น ผมว่ามันเป็นอะไรที่ ต้องดูความเป็นจริงนะว่าถ้าสมมติมันเขียวมากจนถึงขั้นรับไม่ได้เสียหายเนี่ยเราก็ค่อยเคลมตอนนั้นถ้ามันไม่เคลมก็ฟ้องร้องถ้ามันอยู่ในประกันนะมันไม่ใช่เรื่องที่ เหนือ ความคาดหมายนะโอเคไหมผมกำลังจะทดสอบจอเขียว โดยเริ่มจากการดู YouTube ปกติ ด้วยระดับแสงปกติที่ผมใช้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมก็จะใช้แสงที่เป็น Auto Brightness นะ เนี่ยประมาณนี้หรือประมาณนี้แล้วแต่สภาพ สิ่งแวดล้อม และที่คุณเห็นในหน้าจอ ที่มันเขียว บริเวณตรงนี้นะ เนี่ยเวลาดูจากมือถือมันจะเห็นเขียวตรงนี้ของจริงไม่เขียวนะผมบอกเลย ของจริงไม่เขียวไอ้ที่ถ่ายรูปตอนแรกที่เป็นหน้าจอนี้เหมือนกันเดี๋ยวให้ดู ในหน้าจอโฮม คุณจะเห็นว่ามันเขียวเยอะตรงนี้ เวลาถ่ายรูปออกมาแต่ของจริงเนี่ยมันกลืนกันหมดเลยนะ มันพอๆกันมันมีอมเขียวพอๆกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะดูจากหน้าจอที่แคปภาพไปเนี่ยไม่ได้ต้องดูด้วยตาเปล่า ทีเนี้ยเมื่อมาดูใน หน้าโฮมเนี่ยผมรับได้นะ กับเลเวลที่เจอ นะมันจะ ใกล้เคียง กับไอตอนที่เป็นเครื่องก่อนหน้านี้นะที่ผมซื้อไปแล้วผมเพิ่งขายซึ่งไอ้เมื่อเย็นที่ผมแกะกล่องแล้วผมบอกว่ามันเยอะกว่าเนี่ยผมว่าผมอาจจะมองผิดไป เพราะว่าฉากหลังที่ผมถ่ายเนี่ยมันเป็นต้นวาสนานะเป็นต้นไม้สีเขียวแล้วมันดันมาอยู่ตรงด้านนี้พอดีเลยมันก็ทำให้ดูแล้วเหมือนเขียวเยอะแต่จริงๆเนี่ยไม่ใช่ ผมว่ามันพอๆกันนะแต่ที่นี่ประเด็นอยู่ที่ว่าถ้าผมดู YouTube ปกติแล้วผ่านนะแล้วผม เล่นเกมแล้วมันไม่เห็นความเขียว ที่รบกวนสายตาผมก็จะไม่สนว่าการ test ตรงนี้ มันเป็นยังไง นะ ตอนนี้ผมจะ test ให้ดูก่อน โดยการทำตามขั้นตอนคือ ปิด Auto Brightness แล้วก็ปรับแสงสว่างสุดๆนะซึ่งผมแม่งโคตรแสบตาผมจะพยายามไม่มองหน้าจอถ้าไม่จำเป็นผมจะมองผ่านจากจอมือถืออีกทีแล้วสลับชำเลืองไปชำเลืองมา โอเค ตอนนี้ก็กด มันจะมีตัวเลขวิ่ง ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ แล้วก็ ถ้ามันเขียวมันก็จะขึ้นเป็นแท่งขึ้นมาเลย ไอตอนนี้เป็นเลข3อยู่ นะ เลข3เลข4แล้วตอนนี้เลข4ก็ยังไม่เจอ เลข5ไม่เจอผมจะบอกเองว่าเมื่อไหร่มันถึงจะเจอ ซึ่งมองจากหน้าจอโทรศัพท์ไม่ได้นะตอนนี้ตาผมเนี่ยมองของจริงอยู่ มันจะไม่เหมือนกัน นะ7ก็ยังไม่เจอ นะ ตอนนี้ยังไม่เจอจอเขียว โดยการทดสอบมันน่าจะไปสักประมาณ 14-15 ถึงจะเริ่มเป็นแท่ง ซึ่งบางคนเนี่ยต่อเข้ากับจอทีวีแล้วปรากฏว่าเจอที่จอทีวีด้วยเขาก็เลยคิดว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นที่ฮาร์ดแวร์อาจจะเป็นที่ซอฟต์แวร์ ถ้าอัปเดตในอนาคตอาจจะหาย อะไรประมาณนั้น ผมว่ามันคงจะใกล้จะเจอแล้วตอนนี้ผมมองหน้าจอนะไม่ใช่มองจากโทรศัพท์14จะเจอไหม14ยังไม่เจอดู15นะ โอเค15โผล่มาตรงนี้เป็นแท่ง นะแต่น้อยมากแป๊บเดียวแล้วก็หายไปเลย16ไม่มี นะเมื่อกี้15โผล่มา17ก็ปกติ นี่มองด้วยตาตัวเองเนี่ยนะ18เนี่ยเมื่อกี้โผล่มาวุบทั้งหน้าเลยแล้วก็หายไปเลยแป๊บเดียว ไม่มี19ไม่มี อันนี้ก็ไม่มีไอ้เมื่อกี้19ในหน้าจอมือถือที่ถ่ายเนี่ยเห็นเป็นสีเขียวแต่ของจริงไม่เห็นนะไอ้นี่21เมื่อกี้แวบมาประมาณเสี้ยววินาที21 22ไอ้นี่ก็เหมือนกันทั้งหน้าจอเลยคือเป็นปื้น ออกโทนเขียวอมฟ้าแต่แป๊บเดียวแล้วหายเลย นะ โอเคเกือบครบละ25โอเค เอาเป็นว่า ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะไม่ส่งเคลมนะแต่ผมขอให้คลิปวิดีโอเนี่ยเป็นหลักฐานว่าผมซื้อจาก JD Central ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 12 หรือว่า 13 วะจำไม่ได้แล้วเดือนมกราคมเนี่ยของส่งถึงตัวผม แล้วมันจะรับประกันทั้งหมดเนี่ย 15 เดือน เพราะฉะนั้น ถ้าหลังจากนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ มัน autoplay แป๊บหนึ่งถ้าหลังจากนี้ไปเนี่ยมันเกิดเขียวมากขึ้นจนกระทั่ง มีผลนะต่อการใช้งานเนี่ย ผมขอให้ ทางบริษัทรับผิดชอบแล้วกันนะคุณจะเคลมหรือจะทำอะไรยังไงก็ตามแต่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมถือว่าผมแฟร์ที่สุด คือผมเจอ สีเขียว แต่ผม จะไม่ส่งเคลม นะ เพราะผมรู้ดีว่า มันจะสร้างปัญหาตามมานะ คืออย่างนี้ปัญหาที่มันจะตามมาเมื่อส่งเคลมก็คือ 1 ผมเสียเวลานะผมต้องมานั่งแพ็คต้องมาอะไรใหม่ต้องมาแกะกล่องต้องมาอะไรใหม่แทนที่ผมจะได้เล่น ได้ดู เกมได้ดู YouTube อะไรต่างๆนะแล้ว2ก็คือว่าผมก็ไม่รู้ว่าเครื่องที่ส่งมาใหม่มันจะเจอปัญหาอะไรอีกถ้าโชคดีมันเจอจอเขียวน้อยมากหรือมันไม่มีเลยเนี่ยมันเสือกไปเจออย่างอื่นจะเกิดอะไรขึ้น นะเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะขอให้คลิปนี้เป็นหลักฐานว่า ในวันแรกที่ผมได้รับของแล้วนับไปภายใน 15 เดือนเนี่ยถ้าอาการมันหนักขึ้นผมจะเคลมนะแล้วถ้าไม่ให้ผมเคลมไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรเนี่ยมีเรื่องนะผมบอกเลยว่ามีเรื่องเพราะว่าผมเนี่ยเป็นเจ้าแห่ง defect นะคุณไปดูใน YouTube ได้ แม้กระทั่งล่าสุดผมซื้อหมอนเต๋าสลบเหมือดมารู้ไหมรู้จักไหมหมอนเต๋าสลบเหมือด คือแม่งแบบดีที่สุดอะรีวิวโหทุกคนชอบ ไม่มีที่ติอะไรเลยปรากฏว่าผมซื้อมาผมนอนไป1คืนเท่านั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ไปดูนี่ หมอนเต๋าสลบเหมือด ยุบอะ แล้วไม่คือรูปคือยุบไปเลยเป็นรูปหัวผมไปเลยนะ แล้วตอนนี้ผมก็ส่งเพื่อเอาเงินคืน แล้วก็กำลังจะได้เงินคืน เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันมี defect ผมเข้าใจนะผมเข้าใจแต่มันจะต้องมีความแฟร์ แต่แค่เนี้ยที่อยากจะบอกนะ ถ้าปัญหาเยอะขึ้นก็ค่อยว่ากันแต่ตอนนี้ผมรับได้แล้วก็ผม happy เดี๋ยวผมจะลองเปิด ดูโอริดิ โอริเพื่อนรัก ว่าภาพออกมาจะเป็นยังไง คนที่ยังลังเลนะว่าเฮ้ยจะเอา OLED ดีไหมมันมีปัญหาจอเขียวก็ทำอย่างที่ผมแนะนำแล้วกัน ถ้ามันอยู่ในระดับที่รับได้เนี่ย ใครจะมาว่ายังไงช่างแม่งมันนะไม่ต้องสนใจมันคือเงินคุณนะอย่าไปบ้าจี้ตามนะ defect กับข้อจำกัดของเทคโนโลยีเนี่ยมันต่างกันนะ คุณต้องแยกให้ออก อย่าง GoPro Hero 10 เนี่ยคุณรู้ไหมว่า เขาส่งมาให้ผมเนี่ย ทดสอบหา defect นะ เดี๋ยวคุณก็ดูในคลิปได้ที่ผมกำลังลงเนี่ย ผมถ่ายคลิปไปประมาณ5นาที ร้อน แล้วประมาณ15นาทีตัดเลย นะ แต่ผมก็บอกเขาไปว่านั่นคือข้อจำกัดของเทคโนโลยีซึ่งมันก็เป็นกันเยอะมากนะ ขนาดกล้อง Action Cam ระดับโลกก็เป็นเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปเคลมนะแล้วเขาก็ยอมรับเงื่อนไขนั้นเช่นกัน อ่ะหุบปากแล้วก็มาดูซะว่าภาพที่ออกมาเนี่ยมันเป็นยังไง โอริคือแค่เกมนี้แม่งก็คุ้มแล้วเนี่ย นะ ก็จบแล้วไม่ต้องอะไรมากโอ้โหภาพแบบสุด นะ สุดเลย จบนะ ไม่พูดมาก